ค่ะคุณนุชคุณนุชค่ะสิบเอ็ดโมงมีประชุมนะคะแล้วก็
นี่ใครจัด display ตรงนี้ เรียกมาปรับทัศนคติด่วน ที่นี่ลูกค้าต้องการทดลองสินค้า แล้วคุณก็ไม่ใช่สินค้าที่เราขาย ลงจากเตียง การแต่งหน้าเหมือนคิมในครั้งนี้ จะต้องไม่มีอะไรผิดพลาดเด็ดขาด ไปดูกันเลยค่ะ เฮ้ มาพบกับหน้าสดเลยนะคะ <laughs> วันนี้นะคะโบก็มีสิวอยู่บ้างเป็นประปราย จริงๆก็ไม่ประปรายแหละ มีรอยสิวรอยดำรอยแดงอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้น step แรกนะคะโบก็จะมาลงตัว primer ก่อนเลยค่ะทราน MERREZCA ค่ะ เป็นตัว Face Blur Pore Vanishing Makeup Base นะคะ วันนี้โบจะใช้ด้วยกันสองสีเลย นั่นก็คือสีเขียวกับสีชมพูค่ะ สีเขียวนะคะ โบก็จะแตะไปที่บัวเป็นสิวก่อนค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยลบรอยแดงรอยดำจากสิวนะ สีเขียวเนี่ย โบก็จะลงเบสสีชมพูต่อค่ะ สีชมพูแบบนี้โบจะลงที่บริเวณใต้ตาแพนด้าของบัวนะคะ มันเป็นการถมรูขุมขนของเราให้เรียบเนียนนะคะ ทำให้เวลาเราลงรองพื้นเนี่ยมันก็จะติดแล้วก็เนียนสวยมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่รองพื้นเลยค่ะ สำหรับรองพื้นนะคะ บัวใช้ตัวนี้ค่ะ เป็น MERREZCA Excellent Covering Skin Perfecting Foundation นะคะ สีที่บัวใช้วันนี้คือสี Light Nude ค่ะ เนื้อของเขาที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ บัวจะแต้มลงไปที่ห้าจุดบนใบหน้าเลยค่ะ บริเวณแก้ม ดั้งจมูก หน้าผาก คาง แล้วก็บนเปลือกตาค่ะ เราจะเบลนก่อนรอบนึงนะคะ แล้วเดี๋ยวบัวก็จะมาปิดที่บริเวณรอยแดงของบัวอีกหนึ่งทีค่ะ วันนี้บัวเลือกใช้แปรงในการลงรองพื้นแทนการใช้มือนะคะ เพราะอยากให้ได้ลุคที่บางเบาแล้วก็ไม่หนาเหนอะหนะค่ะ อืม เริ่มเป็นผู้เป็นคนขึ้นมาแล้วจ้า อย่าลืมทาคอด้วยนะคะ เดี๋ยวหน้าลอย โอเค ลงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ส่วนบริเวณไหนที่บัวอยากจะให้มีการปกปิดมากขึ้นเป็นพิเศษนะคะ ก็จะใช้เจ้ารองพื้นตัวเดิมเนี่ยนะคะ กดกดลงไปที่บริเวณรอยสิวของเราค่ะ แต่ต้องพยายามแท็บเกลี่ยเกลี่ยให้เนียนด้วยนะคะ รองพื้นตัวนี้เนี่ยนะคะ นอกจากที่จะปกปิดได้ดีเยี่ยมแล้วนะคะ ยังกันน้ำกันเหงื่อได้ดีมากๆอีกด้วยนะคะ อู้รอยสิวรอยดังรอยแดงหายไปแล้วนะคะ อย่างกับเวทมนต์กันเลยทีเดียวนะคะ step ต่อไปค่ะ เดี๋ยวโบจะมาลงแก้มค่ะ จากที่โบดูในละครนะคะ คุณนุชของเรานะ แก้มนางก็ฉ่ำอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นโบจะลงตัว tint ลงไปก่อนนะคะ วันนี้โบก็ใช้ tint Fresh Cherry ของ Etude House ค่ะ โอเคค่ะ แก้มฉ่ำหน้าหอมแก้มสักหนึ่งทีแล้วนะคะ พระเอกอยู่ไหน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาลงแป้งกันเลยค่ะ วันนี้นะคะบัวใช้แป้งผสมรองพื้นค่ะจาก MERREZCA ค่ะ MERREZCA Perfect Face Powder เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า นะคะบัวจะใช้แปรงแทนเพื่อให้มันมีความบางเบานะคะ มาถึงงานคิ้วมงกุฎของหน้าแล้วค่ะ บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยนางเอกคิ้วเป๊ะมาก เพราะว่าคุณนุชเนี่ยเป็นคนที่มีขนคิ้วแบบแน่นอยู่แล้วนะคะ วันนี้สีที่บัวใช้นะคะ เป็นสีค่อนข้างจะเป็นน้ำตาลเข้มนิดนึงค่ะ จาก MERREZCA อีกเช่นกันนะคะ เสร็จต่อไปค่ะ ขอจัดระเบียบคิ้วเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ ด้วยมาสคาร่าคิ้วจาก MERREZCA ค่ะ หัวคิ้วปัดขึ้นค่ะ ตรงช่วงกลางและหางคิ้วนะคะ ให้ปัดเฉียงเฉียงแบบนี้ค่ะ ลงตัวเบสที่ตาก่อนนะคะ วันนี้บัวใช้ของคลินิกค่ะ สีอ่อนเนี่ยบัวจะลงบริเวณหัวตาก่อนเลยนะคะ บูปิงต้องไม่พลาดลงหัวตาด้วย บัวจะจุดตรงบริเวณนี้ด้วยนะคะ แล้วลงสีที่เข้มขึ้นค่ะ ที่บริเวณหางตาค่ะ สีชมพูอันนี้ค่ะ ที่บริเวณหัวตานะคะ แล้วก็สีน้ำตาลอันนี้ที่บริเวณหางตาของเราค่ะ ต่อไปนะคะบัวจะใช้สี matte จาก palette Tartelette อันนี้ค่ะ ในการคัดเบ้าค่ะ จะใช้สี Force of Nature นะคะ เดี๋ยวเรามากรีดตากันเลย แล้วโบก็จะใช้ดินสอนะคะวาดบริเวณใต้ตาให้ตาของบัวคมชัดมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ นี่นะคะบัวใช้ของ MERREZCA ค่ะเป็นสี โอ อาร์ หนึ่งศูนย์สอง Sexy Chic นะคะ ซึ่งแบบสีมันน่ารักมากๆเลยดูสิ เป็นผสม shimmer ด้วยนะคะตัวนี้ทำให้หน้าแบบมีความวาวกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะบัวจะปัดลงไปเลยที่บริเวณโหนกแก้มค่ะเรายิ้มช่วยก่อนก็ได้นะคะแล้วเราก็ปัด ปัดขนตาเลย MERREZCA ค่ะเป็นตัว Long Lash and Fiber Mascara นะคะจะทำให้ขนตาของบัวเนี่ย ยาวยิ่งขึ้นเนาะเพราะว่ามันมีไฟเบอร์ด้วยนะคะ ติดขนตาปลอมค่ะ เรามาถึงขั้นตอนการทาปากแล้วค่ะใช้สี Orange Love จาก MERREZCA ค่ะ เป๊ะ คุณนุช คุณวัดใส่ฉันแน่ฉันบอกเลย <laughs> วันนี้นะคะบัวใช้ของ Too Faced ค่ะตัว Cocoa Contour นะคะ Medium Cocoa นะคะสีนี้ค่ะ ลงให้ทั่วกรอบหน้าของเราเลยนะคะกรอบที่เราอยากจะลบออกเนี่ยปัดลงไปเลย ดังโด่งดังเป๊ะ เพราะว่านางเอกของเราเนี่ยเป็นลูกครึ่งเนาะ ดังนางก็แบบเป๊ะมาก เราก็เป็นลูกครึ่งเหมือนกัน ลูกครึ่งสาวหมวย ดังเลยไม่ค่อยมานะคะต้อง contour ช่วยเอานะจ๊ะ มาไฮไลท์ที่บริเวณจมูกตรงนี้นะคะให้มันดูเป็นแบบหยดน้ำค้างนิดหนึ่งก็จะใช้ brush ของตัว MERREZCA เนี่ยแหละค่ะแต่จะใช้เป็นสีสว่างสุดนะคะสีนี้นะคะใช้สี พี เค หนึ่งศูนย์สอง Lovely Cheek ค่ะ เน้นที่บริเวณนี้อุ้ยเป็นไง หยดน้ำค้างมาเลยตรงปากคิวปิดของเราด้วยเดี๋ยวขอไปทำผมแต่งตัวให้เป็นคุณนุชก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกัน เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับลุคสวยหรูดูแพงแบบคุณนุชในเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษค่ะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดปุ่ม subscribe เป็นกำลังใจให้บัวบลิงด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะบัวขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของบัวนะคะ พี่หมีน้อยค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
คนนี้ที่มีใจมันรักเธอ ไม่ใช่ผู้วิเศษเป็นเพียงผู้ชายที่ใจมันรักเธอ ไม่มีฤทธิ์เดชมีเพียงหัวใจ ที่ไฟเฝ้ารักเธอ